โอ้โห นี่มันของจริงเลยครับ โอ้โห พี่น้องไม่ได้ฝันไปนะเนี่ย มันคือของจริงเลยครับ อยากเห็นรถบรรทุกขึ้นมาจังเลยครับ รถพ่วง รถพ่วง รถพ่วง
ระวังระวังระวัง ระวัง นี่ไม่บอกให้ระวังนะ
โอ้ หลบ เดี๋ยวผมจะรออยู่ตรงนี้ครับ รอรถพ่วงขึ้นมาสักคันหนึ่งนะครับ <laughs> ผมอยากเห็นรถพ่วงขึ้นมาจังเลยนี่ มีสักคันไหม เจอสักคันไหมรถพ่วง โอ้โห นี่เขาไม่ได้ เขาไม่ได้เจตนาที่จะทำให้มันนั่นนะครับ มันเป็นทางเดิมนะครับ มันเป็นทางเดิมนะครับ เขาก็เลยทำให้มันเป็นแบบนี้เลย ก็เลยกลายเป็น เป็นที่ท่องเที่ยวนะครับ แห่งใหม่ของอำเภอ นี้ไปเลยครับ อำเภอนาแห้วครับ เส้นทางระหว่างด่านซ้ายมานะครับ ด่านซ้ายมานาแห้วครับผม คุณก็จะเจอ ถนนเส้นนี้ครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับเนี่ย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาตามหา รถบรรทุกพ่วงนะครับ ขึ้น ขึ้นทางนี้ครับผม มันจะมีไหม มันจะมีไหมพี่น้อง จะมีมาไหม โอ้โห กระบะก็ต้องถอนต่อครับ <laughs> มันมีอยู่จริงครับ ในเมืองไทย เอาเห็นมาแล้วหนึ่งคันครับ แต่ว่าไม่ใช่รถพ่วงครับผม อันนี้เป็นหกล้อครับ หกล้อมาแล้วครับ ตรงไหนนะ เมื่อกี้เห็นแวบๆ นี่ โอ้โห มาแล้วครับ เครน โอ้โห เป็นรถเบาครับ เป็นรถเปล่า ไม่ได้บรรทุกอะไรเลยครับ
เดี๋ยวเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนี้ไปยืนอยู่ตรงต้นต้นนู้นเด้อแล้วถ่ายนะ อืม
อืม ที่ด้านข้างแบบนี้เขาทำไว้ให้คนมาถ่ายรูปโดยเฉพาะเลยครับ นี่ ถ่ายไปเสียวไปครับ ถ่ายไปด้วยแล้วก็เสียวไปด้วย เนี่ยเขาทำไว้ให้รองรับเวลาที่คุณตกลงไปครับ จะได้ไม่ร่วงลงไปถึงด้านล่างนะครับ ถ้าคุณเดินผิดพลาดหรือว่าคุณไม่สามารถที่จะเดินไปต่อได้นะครับ เพราะว่าคุณลื่นหรือว่าคุณมีปัญหาระบบการเดินของคุณ อาจจะลื่นไถลลงตรงนี้นะครับ คุณก็จะไปตกลงบริเวณนั้นครับนั่น มันจะไม่เลยไปถึงตรงโน้นนะ ถ้าเลยไปถึงตรงโน้นคุณจะขึ้นมาลำบากนะครับ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ขึ้นมาเลยทีเดียวเลยแหละ อ่ะ เป็นเรื่องที่มันมีอยู่จริงครับในเมืองไทยเรานะครับ โอ้โห รถโม่มา โอ้โห ลืมดูรถโม่ มาแล้ว รถโม่ครับ โอ้โห รถโม่เปล่ามั้งนี่ รถอีเป้าครับ โอ้โห รถอีเป้าครับ รถอีเป้า โอ้ ผมปรารถนามากเลยที่อยากจะดูรถพ่วงบรรทุกหนักนะครับ ขึ้นมาตรงนี้เนี่ย มันจะมีไหมพี่น้อง ความปรารถนาของผมและพี่น้อง เอฟ ซี จะได้เห็นไหม ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่า อะไรนะครับตรงนี้แต่ ผมจะตั้งชื่อว่าโค้งสวรรค์ก็แล้วกันครับ ผมได้ ได้ยินคร่าวๆว่าเหมือนสวรรค์สวรรค์นี่แหละนะ แต่ไม่รู้ว่า มันจะ ชื่อเดียวกันกับที่ผมตั้งไหมนะ โค้งสวรรค์ครับ อ่า มาดูจาก มันขึ้นมาเหมือน โค้งขึ้นมาครับตรงนี้ เอ่อมันเหมือน ทางขึ้นไปดาวดึงส์เลย ว่ายังไงอย่างนั้นเลยแหละ <laughs> ดาวดึงส์เป็นยังไงวะดิ บ่ฮู้ครับผมก็บ่ทันเคยไปคือกันครับพี่น้อง โอ้ มอไซค์ขึ้นมาครับ จะมีสักคันไหมรถพ่วง ให้ได้ดูสักคันไหม ไปแล้ว โอ้โห โอ้ เสียงตอรอครับ เขาจะจับผมไหมเนี่ย ผมจอดรถข้างทางแบบนั้น โอ้ คือแรงแต่ลูกพี่ ฝ่าไว้อย่างน้อเนาะ คุณตำรวจเขารีบอะไรไม่รู้ครับ โอ้โห ขบวน โอ้โหมาอีกแล้วครับรถบรรทุกอีกคัน โอ้โหอันนี้ รถ เก็บเกี่ยววัตถุ สิ่งปฏิกูลหรือเปล่า <laughs> ต้องใช้คำว่าเก็บเกี่ยวครับ โอ้โหยังไม่โผล่เลย ท่าทางจะหนักอยู่ครับสิ่งปฏิกูลหรือว่า วัตถุเมาไวหรือว่าวัตถุเร็วไฟครับดู เป็นรถ หรือว่ารถดูดน้ำ ธรรมดา โอ้นี่มาแล้ว น่าจะเป็นวัตถุไวไฟครับ สวยงามจริงครับ ทางเส้นนี้ โค้งสวรรค์ครับโค้งสวรรค์ เหล่าบรรดารถบิ๊กไบค์ครับ เขาจะมาออกทริป เที่ยว อ๋อหกล้อ ประมาณ หนึ่ง ร้อยสี่สิบห้า โอ้ เสียงมันจะไม่ไหวเลย โอ้ รถส่งน้ำมันหรือเปล่า น่าจะเป็นรถส่งน้ำมันครับ ถามว่าชันไหม มันเรื่อยๆครับมันโค้งสวยงามครับมันก็ไม่ชันเท่าไหร่ ก็ไม่ถือว่าชันเท่าไหร่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นรถพ่วงบรรทุกหนักนี่ ก็ ก็น่าคิดอยู่ครับ อ่ะ พี่น้องท่านใดครับผม ที่อยากจะมาเที่ยวนะครับ บริเวณนี้ เชื่อมระหว่างอำเภอนาแห้วกับอำเภอด่านซ้ายนะครับผม ขับรถเข้ามาเลย จะเห็นเลยแหละครับ ตรงนี้เลย